บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดพริกเผาไมโครเวฟ ขั้นตอนการทำนะคะ เราจะเริ่มจากนำกระเทียมนะคะ ใส่ภาชนะที่สามารถเข้าในไมโครเวฟได้ค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ เนื้อหมูค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนของแครอท แล้วก็หอมหัวใหญ่ไปเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะนำไปเข้าไมโครเวฟกันที่ไฟแรงปานกลาง 3 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 3 นาทีนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ เริ่มจากน้ำพริกเผานะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ปิดท้ายด้วยการโรยต้นหอมนะคะ คนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปเข้าไมโครเวฟกันที่ไฟแรงปานกลาง 3 นาทีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดพริกเผาไมโครเวฟ
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ